thaithai Mouth to Mouth
thaithai Mouth to Mouth ในช่วงนี้นะคะ มาอัปเดตผลงานล่าสุดของพี่หนิงจอมขวัญ กัลยานะคะ ได้ส่งกำลังใจสู้โควิด ผ่านเพลงท้อได้แต่อย่าถอยนะคะ ก็เรียกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนไทยทั่วประเทศนะคะ ต้องเจอกับปัญหาใหญ่อย่างโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ทำให้หลายคนเนี่ยเหนื่อยท้อแล้วก็หมดกำลังใจนะคะ วันนี้เราเลยอยากจะส่งกำลังใจผ่านบทเพลงให้ทุกคนสู้ๆ เช่นเดียวกับศิลปินท่านนี้ค่ะ นั่นก็คือพี่หนิงจอมขวัญ กัลยาที่ใช้ผลงานเพลงท้อได้แต่อย่าถอยนะคะ ส่งกำลังใจให้กับแฟนเพลงทั่วประเทศ ฝ่าวิกฤตทั้งเรื่องของปากท้องแล้วก็ปัญหาต่างๆนะคะ ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าท้อได้แต่อย่าถอยนับเป็นเพลงที่ให้กำลังใจทั้งตัวของพี่หนิงเองนะคะ ที่ต้องอดทนในภาวะที่งานคอนเสิร์ตแล้วก็งานทำขวัญนาคเนี่ยถูกยกเลิกไปนับสิบงานเลยนะคะ ซึ่งเธอเองก็ต้องสู้ด้วยเช่นกัน จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามี วี ที อาร์ จากพี่หนิงจอมขวัญ กัลยามาฝากกันค่ะ
สวัสดีค่ะ จอมขวัญ กัลยานะคะ ก็อยากจะขอฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะ ท้อได้แต่อย่าถอยนะคะ ซึ่งคนที่แต่งเพลงนี้คือพี่ชินชารวันนะคะ ผู้ที่เรียบเรียงหรือว่าโปรดิวเซอร์ก็คือพี่ตีนฤพลพานทอง ก็ยังไงจอมขวัญก็ขอฝากฝีไม้ลายมือในการแต่งในการ arrange นะคะ ของครูบาอาจารย์แล้วด้วยการร้องของจอมขวัญเอง เพราะว่าด้วยภาวะแบบนี้นะคะ จอมขวัญเชื่อว่าหลายคน แทบจะทุกคนนะคะ ต้องประสบภาวะที่ได้รับผลกระทบจากโควิดเป็นหลักๆ แล้วก็ยังปัจจัยอีกหลายๆเหตุที่เรารู้ๆกันอยู่นะคะ ก็เลยอยากจะมอบบทเพลง ซึ่งเหมือนเป็นยาบำรุงหัวใจ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน ท่านผู้ฟังทุกๆคนที่ยังติดตามและให้กำลังใจกับจอมขวัญอยู่ กับบทเพลงเพลงนี้นี่ เหมือนเป็นกำลังขั้นแรกต้องยอมรับว่าเหมือนเป็นกำลังใจให้ตัวเราเอง เราสัมผัสได้ว่า เราได้รับผลกระทบอย่างไรนะคะ จอมขวัญนี่โดยตรงนะคะ ไม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำปลาร้าปรุงสุกจกนัว หรือว่าจะเป็นเรื่องของผลงานเพลง การรับเชิญ การทำขวัญนาคนะคะ เลื่อนไปงดไปปีหน้านะคะ ซึ่งเราก็ไม่ใช่ว่า อ่า จะมีทุนทรัพย์อะไรมากมายเนี่ย เราก็ต้อง ทยอยทยอย ซึ่ง หลายๆคนที่อยู่ใกล้ตัวจอมขวัญเนี่ย กระทบ กระทบอย่างชนิดที่ว่าเรารู้สึกว่าสงสารเขาว่าแต่ในขณะเดียวกันเราก็รู้สึกถึงตัวเราเองด้วย ก็พยายามที่จะทำอะไรที่มันใกล้ๆตัว อ่า เรียกว่าทรัพยากรอะไรของเราที่เรามีอยู่ ก็พยายามทำ ทำแต่ว่าดำเนินไปด้วย ไม่ใช่ว่าบุ่มบ่ามหรือว่าฟุ่มเฟือยจนเกินเหตุ หรือแม้แต่ในเรื่องของการประหยัดนะคะ หรือว่าพอเพียงนะคะ ใน เอ่อ ที่เราได้สัมผัสจากองค์ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราพ่อของเราเนี่ย เราก็ได้นำกลับมาใช้ในชีวิตว่าแทนที่จะกินข้าวนอกบ้าน เรากลับมากินที่บ้านสะอาดกว่าปลอดภัยกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ดูแลตัวเองให้ดีด้วยรวมถึงท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ขอฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับบทเพลงท้อได้แต่อย่าถอย เราต้องสู้ไปด้วยกันค่ะ
ค่ะก็เป็นการอัปเดตผลงานล่าสุดนะคะ จากศิลปินมากความสามารถอย่างพี่หนิงจอมขวัญกัลยานะคะ ก็โดดเด่นไม่ว่าจะเป็นทั้งการร้องเพลงการทำขวัญนาคนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีธุรกิจน้ำปลาร้าจกนัวด้วยนะคะ ยังไงก็แฟนๆไทยๆนะคะ ก็ติดตามผลงานของพี่หนิงจอมขวัญกัลยาได้ที่ช่องของเรานะคะ ขอบคุณทีมข่าว thaithai ด้วยนะคะ
thaithai Mouth to Mouth